สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปการ์ปบูสตันใน meta ปัจจุบันนะครับ คือผมก็หลังจากที่คิซารุเข้าอย่างเงี้ยผมก็ไปเล่นแต่คิซารุกับเจ้าดำจนไม่ได้มาสนใจการ์ปเลยนะครับ การ์ปเนี่ยผมก็เพิ่งเล่นใน stream ไปเมื่อวานไปนะครับ ก็ถ้าใครที่แบบว่าอยากดู gameplay ที่มันยาวกว่านี้เนาะก็ลองไปดูใน stream ของเมื่อวานที่ผมตั้งเป็นรูปกราฟแล้วกันนะครับ อยู่ช่วงประมาณกลาง stream เนาะ ก็จะเป็นการเล่นกราฟซะส่วนใหญ่กับเจ้าดำนะครับ ผมเล่นคู่นี้นะ เอ่อถามว่าตอนที่คิซารุเข้ามาใหม่ๆผมมองว่ากราฟจะเล่นยากมาก เพราะว่า skill เราจะไม่โดนเขาเลยนะครับ ถ้าเขา เลือดไม่อ่าถ้าเขาเลือดเต็มนะครับเรา skill เราจะไม่มีทางโดนเขาเลยนะครับ มันทำให้เราเล่นยากเนาะ เพราะว่ากราฟแบบมันต้อง skill ให้โดนเนี่ย เพราะว่า skill ของเราเนี่ยไม่สนลด damage นะครับ skill โบโฮเนี่ย skill แรกของเราเนี่ยจะเป็นการบูโฮก็คือเข้าไปประชิดศัตรูนะครับ โดยที่เราไม่สนใจลดความเสียหาย แล้วก็ ถ้าเป็นพวกจุงโจรสลัดโรเจอร์หรือว่าอดีตกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์เนี่ยมันก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจที่ทำไมเจ้าดำโดนกราฟ หมัดเดียวตายนะครับ เพราะว่ามันมี trait ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าสมมติใส่ sup หนาๆเหรียญดีๆนะครับ มันหมัดเดียวขึ้นสวรรค์ได้เลยนะครับ เจ้าดำไม่ได้เล่นนะครับ เอ่อแล้วก็ skill ที่สองนะก็จะเป็น Galaxy ไม่ใช่สิ มันเป็น Galaxy Divide นะ ผมจะเป็น Galaxy Impact นะ Galaxy Impact มันคือ skill อัปเกรดนะครับ ถ้าเราเก็บ stack ครบห้า skill สองเราจะอัปเกรดเป็น Galaxy Impact นะครับ skill นี้ก็ทะลุกิ่งกีดขวางนะครับ เป็น skill ที่เอาไว้เก็บ stack จากระยะไกล ซึ่ง skill นี้ถ้าเราเจอทางด้านของคิซารุ เราต่อยเขาไม่โดนนะครับ ถ้าเขาได้เต็ม ซึ่งก็อย่างที่บอกครับว่ามันเล่นยากขึ้นนะครับ ก็คิซารุเนี่ยมันมาแก้ค่อนข้างเยอะตัวมันโหดนั่นแหละ ตัวมันโกงนะครับ โกงจริงๆนะ ต่อให้มีเรคุกิวมา ตัวมันก็ยังโกงอยู่ดีนะ เพราะมันฆ่าได้หลายตัวเกินไปนะครับ ใน meta นี้นะ เอ่อ เอ่อผมยกตัวอย่างอย่างซาโบแล้วกันเนาะ ตัวมันค่อนข้างพึ่งสถานะเยอะไปหน่อยเนาะ แล้วก็ ตอนที่มันเข้ามาเนี่ย มันก็ไม่ได้เข้ามาแบบ พัง meta ขนาดไอ้คิซารุนะ ที่แบบว่า คุซันเล่นไม่ได้เลยอย่างเงี้ย คือตัวก่อนหน้ามันเล่นไม่ได้สักตัวอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ กราฟมันก็ยังเล่นได้ คุซันมันก็ยังเล่นได้ น้องงูก็ยังเล่นได้ แล้วก็ไอ้ตัวอื่นๆเนี่ย อย่างตัว บรูโน่อย่างเงี้ยมันก็ยังเล่นได้ แต่ว่าพอคิซารุเข้ามาเนี่ยบรูโน่ก็เล่นไม่ได้ละน้องงูก็เล่นไม่ได้ละ แล้วก็ คุซันก็เล่นไม่ได้ ซาโบก็เล่นไม่ได้ คือมันเข้ามาแบบล้ม meta ล้มแบบแทบทั้งกระดานนะครับ มันทำให้แบบ meta มันพังนั่นแหละนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มี legend ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนาะก็จะเป็นทางด้านของ ฟูจิโทระกับ เดคุกิวนะครับ ซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยไอ้ตัวแรกเนี่ยมันแพ้แพ้กราฟร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไอ้ตัวฟูจิโทระนะครับ ส่วนเดคุกิวเนี่ยผมมองว่า กราฟต่อยไม่ตายนะครับ เพราะว่ามีเด้งเลือดนะ แถมมีลบ รับ เอ ที เค ของกราฟด้วย แต่ว่า ถ้าเจอ Galaxy Impact เนี่ย ตายเหมือนกันนะครับ ถ้าเจอ Galaxy Impact นะ เพราะว่า skill นี้ความรุนแรงมันคือ หนึ่งพัน นะครับ แถมไม่สนใจลดความเสียหายนะ รู้สิ่งกีดขวางด้วยนะครับ ซึ่ง โคตรแรงนะ ผมบอกเลยนะครับ skill นี้นะครับ โดนคือ มีตุยอะ แล้วอีกอย่างคือเรคุกิวอะไม่มี อ่า ไม่มีการตายแล้วเหลือหนึ่งเหมือนคูซันเนาะ ถ้ามีการตายแล้วเหลือหนึ่งเนี่ย มันก็จะแบบว่า เขาเรียกว่าไง ได้แบบว่าได้ได้หลบให้ไม่ใช่ดิ skill เนี้ยก็จะไม่ตายนะครับ แต่ว่า ถ้าเราเก็บ stack ครบห้าเนี่ย เราก็จะมีสิทธิ์ที่จะฆ่าเขาได้เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเราไม่มี stack เนี่ยผมมองว่าจะฆ่าเดคุกิวยากมากนะ ว่าเขามีลบ stack เอ ที เค เราด้วยนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวจะไปเล่นทันให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับกราฟบูตตันเลยนะ ถามว่าในยุคนี้กราฟยังน่าทำบูตตันอยู่ไหม ผมยังให้เป็นตัวที่น่าทำบูตตันที่สุดในเกมอยู่นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่ามันมีตัวใหม่มาแล้วเป็นโซออนสีดำนะ ผมจะแนะนำให้ทำสีดำโซออนตัวนั้นมากกว่ากราฟนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ กราฟคุ้มสุดครับ เพราะว่าได้ Attacker กับโลกใหม่ เป็น sup ที่ดีที่สุดของสีดำแล้วครับ คือโลกใหม่ เป็น tag ที่ดีที่สุดแล้ว โลกใหม่กับโซออนนะถ่ายคู่กันคือ ระเบิดระเบ้อนะครับ ต่อยท่าสีที่ได้อาสีเสียเปรียบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเราต่อยท่าสีน้ำเงิน แดง เขียว แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่พอนะครับ เราเนี่ยถ้าใส่โซออนเราก็จะลดความเสียหายจากศัตรูธาตุที่เราเสียเปรียบ ก็คือแดงน้ำเงินเขียวอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าใส่ sup อย่างเงี้ย ถ้าเรามียิ่งเรามีตัวสีดำเป็นโซออนอีกอะแล้วบูตตันอะมันจะทำให้เราซัม sup ตรงนี้ง่ายครับผม นี่นะ อันนี้คือผมก็จัดเป็น Attacker โซออนโลกใหม่นะครับผม แล้วก็ sup ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะ ที่จริงผมมองว่ามันจะดันได้มากกว่านี้อีก ถ้าผมมี โซออนที่เป็นสีดำ นะครับผม ถ้ามีโซออนโลกใหม่แล้วเป็นสีดำเนี่ย ผมมองว่าจะทำ sup ได้แบบง่ายมาก แล้ว sup ผมเนี่ยจะดีดขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ได้เลยนะครับ ว่าผมก็จะเปลี่ยน หนึ่งตัวในเนี้ยหนึ่งในหกตัวเนี่ยที่ผมเอาเป็นโซออนเนี่ยเป็นสีดำปั๊บ แล้วผมทำบูตตันอยู่แล้วไง เหมือนกราฟตอนนี้ผมก็ทำทำโรเจอร์บูตันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งได้ ประมาณนึงแล้วนะครับ สุดท้ายผมก็เอาลงมาเป็น sup ได้นะเพราะว่า ผมจะลองอ่าไม่ใช่สิผมผมจะทำแบบไม่สนโซออนอ่าโลกใหม่ด้วยเหมือนกันนะผมจะเอาแค่เปอร์เซ็นต์ sup กับเอาแบบ สน sup ก็คือให้สนแท็กก็คือโซออนโลกใหม่ด้วยแบบนี้เนาะตรงนี้ผมบอกว่ามันจะได้ในเรื่องของความเสียหายจากศัตรูธาตุที่เสียเปรียบลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็แดงน้ำเงินเขียวก็จะตีเราเบาลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นสร้างความเสียหายกับศัตรูธาตุที่ได้ธาตุที่เสียเปรียบเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พวกแดงน้ำเงินเขียวเนี่ยสิ่งที่เราแพ้พวกคิซารุอย่างเงี้ยเราก็จะทำ damage ใส่เขาได้แรงขึ้นเนาะแล้วก็มากับเซตเหรียญที่สาม โบ อา ที่ทุกคน รู้จักกันนะครับ หรือที่เรียกว่าสามโดจินเอาไม่ใช่นะครับอะไรครับเนี่ยรั่วแล้วนะครับผมจะใส่เป็นโจมตีสิบแปด สามช่องนะครับ เอ๊ะโจมตีสิบแปด สี่ช่องนะแต่ว่านี่เป็นโจมตีสิบแปด สองแล้วก็ชีวิตหนึ่งนะครับ แล้วก็ชีวิตกับโจมตีสิบแปดแล้วก็โจมตีหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ แล้วก็โจมตีสิบแปดโจมตีหนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็พลังชีวิตสิบสี่นะครับ อันนี้คือจะเป็นโจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ โจมตี อ่า สามร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตที่ผมมองว่าแรงที่สุดของกราฟแล้ว ถ้าอยากให้แรงกว่านี้อีกอ่ะต้องเปลี่ยนพลังชีวิตเป็น เมื่อเป็นทหารเรือสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่สามเหรียญก็ได้สิบห้าแต่ผมมองว่าอันนั้นอ่ะเราจะบางเกินไปครับเราจะบางแบบบางกรอบเลยอ่ะ เราแรงขึ้นก็จริงนะครับแต่เราจะบางเป็นแบบบางกรอบอ่ะเออง่ายๆนะ ที่ผมก็อยากลองอยู่นะ แต่ว่าผม ไม่ได้แลกละ ผมแลกไอ้อ๋อหายไปแล้ว ผมแลกเป็นเศษตัวละครไปนะเพราะว่าผมไม่ได้คิดว่าผมจะใช้อยู่แล้วอ่ะ ผมว่าเหรียญสร้างความเสียหายอ่ะผมลองเอาไปใช้กับน้องงูแล้วอ่ะ สร้างความเสียหายเมื่อศัตรูเป็นหินอย่างเงี้ยผมมองว่ามันเห็นความต่างค่อนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ผมเลยมองว่าเออผมชอบที่ใส่เป็น พวกแบบเดฟกับเลือดแทนจะดีกว่ามันหน่อยน้อยมันก็ช่วยเพิ่มความถึกให้เรานะครับไม่งั้นเราโดนทีเดียวเราก็สู่ขิตได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ gameplay กันแล้ว แล้วก็มาอยู่ใน gameplay เกมแรกนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเก็บ stack จากเจ้าดำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราบูโฮใส่เจ้าดำอย่างเงี้ยนะครับ รอเขาวิ่งมาก็ได้นะครับ เนี่ยเขาจะหลบไม่ได้นะครับแล้วเขาก็จะตายอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะแพ้คิซารุมากเลยนะเนี่ยเห็นไหมเราต้องตีปกติก่อนซึ่งเรามีโอกาสที่เขาจะฆ่าเราได้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเขาจะง่ายกว่าเราตรงที่ว่าเขากด skill หนึ่งแบบ เราอยู่ระยะไกลได้แต่เรา skill หนึ่งใส่เขาจากระยะไกลไม่ได้เนี่ยครับเนี่ยครับ นี่แหละคือข้อเสียของกราฟเลยนะครับตอนนี้นะที่มันสู้คิซารุยากนะ ว่าเราถอยไม่โดนนะที่เราผมเคยเอาเสื้อดำมาขออภัยครับ แล้วผมขออนุญาตไปวิ่งเดินโค้งสักนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเค อย่างนี้ได้ธงแล้วนะครับ โอ้โห ตึงมากครับ นะจุดจุดนี้ นี่ผมรอดอสที่ซารุนะครับ เผื่อมันจะอยู่หนึ่งมา โอเค เดี๋ยวเขาเอาเจอร์ดาวมาอีกรอบแน่เลยเบอร์แปดนั่นไงว่าแล้ว เอ่อแล้วเดี๋ยวผมได้ต้องไปตายแล้วผมเอาการ์ดมาฆ่าให้ เนี่ยคิซารุมันโกงมากตรงที่ว่าแบบ มันไม่ไม่โดน skill เราเนี่ยแหละตอนมันเลือดเต็มอ่ะมันทำให้แบบเล่นยากอ่ะ ฆ่าผมเลย ตายแล้วมั้งเนี่ย จะได้เอาไปฆ่าเจอดำให้ฝั่งตัวเองเนี่ย โอ้ย โอ้ดูดิโอเคสวยสวย โอ้แต่ทีมเราโคตรเหลืองเลยนะเนี่ย บอกได้คำเดียวว่าเหลืองจัด โอ้โห โหแล้วเราบูตติดเหมือนกันแต่ข้างล่างมันอารีนาดิเขา skill หนึ่งไปละ โอ้โหเนี่ยเห็นไหมมัน skill ไม่โดนนี่ขนาดผมต่อยก่อนแล้วนะเนี่ย ดูดิ โอ้โหแล้วบูทมันติดด้วย มันสู้คิซารุยากมากเลยนะครับแต่มันเอามาฆ่าเจอดำกับไอ้ฟูจิโทระได้นะโอ้แล้วผมลืมอีกแล้ว ปกติต้องแล้วผมในคลิปผมขอเล่นสองตัวนี้สลับกันเลยแล้วกันนะ ผมว่า มีงานรูปเกมเราจะพังกว่านี้เยอะเลยนะครับเพราะว่าเราผม rank เล่น rank เล่น rank สูงด้วยนะครับ rank มันค่อนข้าง top rank อะนะครับ เนี่ยมันก็จะตึงกันหน่อยนะครับมันไม่ได้เหมือนแบบเล่นแบบ เขาเรียกว่าไง กดชิวๆแบบ rank แบบ โกอย่างนี้นะครับ นี่คือ rank แบบ top rank เล่นกันนะนะ นี่ครับหมัดเดียวครับ เจอดำหมัดเดียวไม่ต้องเล่น เนี่ยมันต้องมีตัวแบบ ดิสอมตะให้อ่ะ โอ้โหชิบ ชิบหายฉายวันนี้ ชิบหายฉายวันนี้บูตติด เออห้าศูนย์เลยว่ะทุกคนลาวอ่ะ อย่างเงี้ย โอ้โหเกมแรกเปิดไปห้าศูนย์ โอ้โหอันนี้ผมบอกแล้วว่าทีมเรามันเหลืองด้วยนะครับ หนัก โอ้ my god ไม่ไหวว่ะดึงไปห้าฆ่าไปสองนะครับ อย่างที่บอกเราสู้คิซารุยากจริงๆนะครับอันนี้ยอมรับเลยนะครับคือเราเอามาแค่ฆ่าเจ้าดำกับฆ่าคิซารุอ่ะแค่นั้นแหละไม่ใช่ดิฆ่าเดียวคุกิวอาจจะฆ่าได้ถ้ามี stack นะครับแล้วก็ฆ่าพวกฟูจิโทระอย่างเงี้ยเออพอฆ่าได้อยู่ แต่เดียวคุกิวเนี่ยถ้าเราไม่มี stack อ่ะเราไปบูโฮใส่เขาเนี่ย มันจะ ไม่ตายนะเพราะว่ามัน buff def มานะครับถ้าเพราะว่า trait ของเดียวคุกิวมันบอกว่าถ้าถ้าตัวละครที่มี shield อ่ะไปตีมันนะครับมันจะ buff def ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับซึ่งมันเยอะมากนะ โอเคเดี๋ยวไปเจอที่ gameplay กันต่อไปกันแล้วผม โอเคแล้วมาอยู่เกมต่อไปกันเลยครับผม ก็ถ้าถึงผมแพ้ผมก็จะลงนะครับ วิ่งไหม ผมรอเขาวิ่งนะ โอ้ เป็นเรื่อง วันนี้ผมน่าจะตายปะเนี่ย เจอกราฟฝั่งเขาฆ่า น่าจะโดนบูโฮตายแล้วมั้งเนี่ย ว่าไม่ตายฮะ แต่ว่าเขาบูโฮไปแล้วหรอ โอ้ นี่ไงยัง โอ้โห เสียเชิง ตอนแรกผมกะจะต่อยเขาตอน skill หนึ่งเสร็จ โอ้ ห้าแต่ทุกคน อย่างงี้ ห้าศูนย์ นิ่มๆว่ะ จะได้อยู่ แตก ขออนุญาตล้างแค้นนะครับ ตัวแรกถือว่าวอร์มนะ โอ้โห ดูดิ สู้ยังไงครับเนี่ย ต้องบูโฮเลยอะ ไม่งั้นผมตาย แล้วผมก็ตาย ตายได้ละนะครับ บูทเขาติดด้วยนะ อื้อหือ จะห้าศูนย์เอา แต่แบบบูทเขาติดอะ เราเล่นยากมากเลยครับ เนี่ยแต่มันอยู่ในธงไม่ได้ดิ คิซารุมันว้ามาได้อะ ถ้าตัวเราแบบสู้คิซารุยากมากเลยอันนี้ผมบูทตันนะครับ มันต่อยหมัดเดียวตายก็จริงนะ แต่มันไม่ได้ต่อยนะครับ โอ้โห ผมจะต่อยโซโลเอา stack ซะหน่อย เนี่ยมันต้องมีคนตีให้อ่ะ นี่ผมน่าจะตายปะเนี่ย โอ้ นี่ไงว่าละ ผมไม่มีชิลนะ กราฟใครชิลแตกก่อนคนนั้นก็แพ้นะครับ มันได้ skill สองก่อนก็แพ้แค่นั้นเอง แต่คือมันหลายเป้าเกินนะ เมื่อกี้ต้องโฟกัสคิซารุด้วยนะ เขาดอนแล้ว โอ้โห สวยเพื่อน ได้ตาแตก เนี่ยแต่แต่เราต่อยเขาไม่โดนเว้ยทุกคนเนี่ยดูดิ แล้วบูทติดอีกแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย ขอยาวเจอดาวมาเลยนะครับ ไม่งั้นไม่ได้พลิกแล้วเนี่ย ต้องพลิกหน่อยฮะ โอเค ได้พลิกอยู่ เคาะไปก่อน โรไอไอโซโล ผมน่าต้องยึดตรงนี้ละ ปล่อยเพื่อนละ ต้อง ต้องปล่อยละ ไม่งั้นไม่ทัน แล้วก็น่าจะแพ้ครับ โอเคถ้าผมไม่ยื้อตรงนี้น่าจะแพ้ไปแล้วไม่ใช่ดิน่าจะได้หนึ่งสามอย่างน้อยก็ให้หนึ่งสี่ดิอย่างน้อยก็ได้สองสามไม่ได้หีบมาสองหีบเว้ย <laughs> เออนี้คือเล่น ฮะ อ๋อที่ผมกดไปไม่มีหีบอันนี้โอดี โอ้โหแพ้อีกแล้วทุกคน ถึงแพ้ผมก็จะลงนะ ไปเอาไปที่เกมเพลงกันต่อไปกันแล้วทุกคน เนี่ยมันต้องแบบหวังพึ่งเพื่อนแบบเยอะเกินนะว่าแบบ ต้องมีการตีปกติให้อ่ะ ดอนแล้วก็แตกอะดิประเด็นเลยอะ โอ้โหดูดิ มันสู้ไม่ได้ไม่มีคนดิสให้อ่ะมันสู้ไม่ได้ทุกคนดูดิ มันสู้ยากจริงๆนะอันนี้ผมบอกตรงๆเลย ผมเล่นสุดฝีมือละ ฝีมือผมมันได้แค่นี้แหละ เวลาเล่นเจอดำก็พยายามอย่าไปหากราฟนะครับ กราฟมันอยู่นู่นก็ปล่อยให้มันชาร์จไปนะครับ ใครอยากไปยุ่งก็ไปนะครับเราก็ไม่ยุ่งก็แค่นั้นเองครับ ไม่ยากไม่เย็นนะครับ เราขอไปก่อน แล้วผมมาเล่นเจอดำด้วยครับเนี่ย คือกราฟยังอยู่ธงเดิมอีกนะครับชีวิตนะครับ มาเดี๋ยวผมมีกราฟแล้วผมไปฆ่ามันตัวข้างบน เดินเดิน ไม่ทำอะไรวันๆนะเดินเดินวนอยู่ธงธงธงสี่ มาไหมอะ มีชิลไหมเอ่ย ขอลอง ลองซับเซิร์ฟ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 ไปก่อน ผมไม่ได้นะไม่ได้ผมสู้ยามาโตะไม่ได้นะครับแต่เข้าธงก็เจอคิซารุอีก โหยากว่ะ ผมต้องไปไล่ฆ่า ต่อย อ่าได้เรื่อง เนี่ยเนี่ยถ้าเลือดไม่เต็มเนี่ยเรายังพอสู้ได้อยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม ถ้าเลือดเขาไม่เต็มอ่ะ โอ้โหแต่เขาบูตติดทีเดียวหนึ่งทีเดียวหนึ่งคนทุยไม่ใช่ เดียวหนึ่งทีเดียวผมตุยนะครับเนี่ยคือถ้าเขาเลือดไม่เต็มอ่ะเรายังพอสู้ได้อยู่ครับ แต่ถ้าเขาเลือดเต็มอ่ะ สู้ไม่ไหวนะครับอันนี้คือตรงๆนะครับผมไม่ได้เอาแค่แบบตาที่ผมฆ่าคิซารุได้ลงนะครับผมเอาตาที่ผมเจอคิซารุฆ่าเป็นผักเป็นปลาลงเหมือนกันนะครับเนี่ยดูดิ เนี่ยคิซารุตัวยังงง ไม่โกงตรงไหนเอาปากกามาวงหน่อย ปึ๊บปึ๊บ อ๋อไม่ติดสลบเหรอ โอ้ชิบหายละ มันจะบูโฮผม หาไปก่อน โอ้โหผมร้อนแล้วผมรู้มันจะบูโฮ เนี่ย เฮ้ยสวย แต่อย่างนี้มัน นี่ไง อย่างนี้มันเลือดเหลือหนึ่งไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่ามันมีพื้นคุซัน โอ้โห หลับไปก่อนที่ผมจะฆ่า โอ้โห อืม มัน มันค่อนข้างแบบพึ่ง พึ่งหลายอย่างเกินนะครับ อย่างเช่นต้อง เลือด เลือดคิซารุต้องไม่เต็มอ่ะ เราถึงจะพอสู้ได้ เพราะว่า เอ่อ มันมีลด damage ตอนเนี่ยมันจะมีเด้งเลือดก็จริงครับ แต่ว่าถ้าเราสอง skill อ่ะ คิซารุมันไม่ได้หนาครับ อย่างมากมันลด มันอย่างมากมันเด้งเลือดได้แค่บูโฮครับ แต่ว่าอีก skill หนึ่งอ่ะ มันจะเข้า มัน ไม่ เอ่อ เขาเรียกว่าไง อย่างที่ผมทำให้ดูนะ ผมตีมันเลือดไม่เต็มใช่ไหม แล้วผมก็บูโฮไปก่อนเนาะ มันก็จะมีเด้งเลือด มันก็ยังไม่ตายใช่ไหม แล้วผมก็ดีวายไปอีกที คือมันตายคาที่เลยนะครับ ซึ่ง ถามว่าทำอย่างนั้นมันยากไหม มันยากกว่ามากครับ เพราะคิซารุมัน ไม่ต้องกลัวไง เราต้องกลัวมันนะครับ เข้าใจ เออ ผมจะพูดยังไงดีอ่ะ คือเราต้อง เออ เราต้องตีมันหนึ่งทีไง แต่มันไม่จำเป็นอ่ะ มันคือมัน skill หนึ่งใส่เราได้ เราก็ตายเลยอ่ะ ถ้าโดนอ่ะ มันก็เลยเป็นตัวที่แบบ โอ้โห เบื่อมาก ตัวมันโหดมาก โอ้โห ใครชนะแต่ละตานะครับ ฆ่าไปสี่ดึงไปสามนะครับ ตานี้ จังหวะนี้แต้มเริ่มบนนะครับ ไปเดี๋ยวไปเจอที่ gameplay กันไป นี่เราเจอตัวที่ เราควรจะเจอแล้วนะครับ ฮะ เอ้า มันมีคนทำล้ม ผมเมื่อกี้มันควรตายแล้วนะครับเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ แต่ว่าดูดิครับ หมัดเดียวอ่ะ นี่ขนาดไม่ต้อง ไม่ต้องถึงบูโฮอ่ะ แค่ดีวายก็ตายแล้วนะครับ ผมเมื่อกี้จะบูโฮฆ่าแบบ สวยๆซะหน่อย ไปดึงเลยก็ได้ผมให้เพื่อนดึงเลย อ่ารอ ฮะ โอ้โห บูโฮมันติดคือ แต่ตายอยู่ดีอะ ผมบอกเลย ไม่ตายให้ตบด้วย โอ้โห บูโฮลงพื้น อ้าวได้ โดนไปก่อนเลย ตาย อ๋อนะเป็นเรคุคิว โอ้โห แฮะ เนี่ยคิซารุอีกแล้ว โอ้ย ไม่ไหวนะเว้ย คิซารุเนี่ย น่าสู้ยากจัดเลย แล้วผมตอนนั้นที่ผมเจออ่ะ ผมเจอคุซันเนี่ย เจอพวกแบบ เอ่อ ซาโบหรือว่าเจอตัวอื่นๆอ่ะ ผมยังไม่สู้ยากขนาดนี้นะผมบอกเลย ดูดิเลือดมันเต็มอย่างเงี้ยเราก็ skill ใส่มันไม่ได้นะครับ มันต้องมีตัวดิสให้ก่อนอ่ะเราถึงจะเข้าไปบูโฮได้อ่ะตีมันหน่อยดิเพื่อนทีนึง แล้วดูดิ skill ไม่สนสิ่งกีดขวางด้วย แล้วบูมันติดด้วย โอ้โห โอ้โหดูดิอันนี้มันอีกถ้าถ้าถ้ามันโดน skill เราอีกรอบนึงมันก็ตายแล้วนะครับ โอ้โหแต่เพื่อนเราฆ่าเอ้ยไม่ฆ่าดิหายละเชื่อมีคนทำน็อกตอนที่ผมกำลังดีไว้ โอ้เมื่อกี้ถ้าผมได้ดีไวมันตายไปแล้ว เนี่ยมีคนทำล้มอีกเออดีอ่ะ ไปอยู่ไป โอ้โหโอ้โห สวยสวย สวยจริงเหรอวะ โอ้ชิบหายแล้วติดเด้งเลือดละ ดอดได้ อ๋อ ได้อยู่เพราะว่า เกตธงเขาไม่เด้ง โอ้โห หลับปุ๋ยดิ อือหือ โอ้โห ดึงได้ดึงได้ สวยเพื่อน โดน โอ้โห โอ้โห ผมดีวายไม่ตาย โอ้โห แล้วผมมาบูโฮมันทีหลัง โอ้โห จบเลย โอ้เหลืองว่ะอย่างเงี้ย อันนี้ก็ อย่างที่เล่นให้ดูเลยนะครับ ถามมันฆ่าได้ไหมฆ่าได้แต่ว่าอย่างน้อยมันต้องมีคนแบบ ดิสอมตะให้อ่ะแล้วก็ตอนที่เราสู้อ่ะคือถ้าคุณไม่ช่วยดิสอ่ะคุณก็ไม่ต้องยุ่งเลยอ่ะ คือพอมายุ่งกับคิซารุใช่ไหมจากที่เราจะดีวายเขาตายอ่ะกลายเป็นว่าเราดีวายลมอ่ะ เพราะว่าคิซารุมาไม่ใช่ดิเพราะว่าไอ้คุซันมันอยากจะช่วยไง ช่วยกลายเป็นเราตายเองนะครับทั้งที่เราควรจะฆ่าเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออก็เลยแบบ ถ้าเจอคิซารุอ่ะมันต้องแบบ ตีให้โดนอ่ะแล้วก็ ดีวอาร์บูโฮเสร็จเนาะ พอเขาเด้งเลือดไปแล้วรอบนึงอ่ะ ก็ รออีกรอบครับรอเราดีวายอีกรอบก็ตายชัวร์ครับ อันนี้นะ combo มันจะเป็นประมาณนี้นะครับเวลาสู้กับคิซารุนะแต่ถามว่าทำยากไหมก็บอกเลยว่ายากมาก การที่เราตีเขาให้โดนนะแล้วเขามี skill หนึ่งอ่ะเขาคงก็คงไม่รอให้เราตีหรอก เขาอาจรอให้เราตีพอเราตีปั๊บเขาก็กด skill หนึ่งปั๊บเราก็ตายแล้ว นะครับซึ่งมันเล่นยากมากอันนี้ผมบอกตรงๆ main กราฟจากใจนะครับใครลองไปเล่นนึกไปลองเล่นดูได้นะซึ่ง overboost ที่ผม เจออย่างเงี้ยผมก็เจอ overboost ร้อยอย่างเงี้ย boost ร้อยกว่าอย่างเงี้ยสองร้อยอย่างเงี้ยซึ่งผม overboost แค่สิบสี่นะทุกคน กราฟผม boost ตันก็จริงนะครับ แต่ว่าโอ้ boost ผมก็น้อยนะ มันก็เลยทำให้สู้กับเขาอาจจะยากลำบากนิดหน่อยนะครับ มันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบ ถึกขนาดนั้นนะครับนี่ยังไงถึงผมใส่ def ไปอ่ะ คิซารุมันไม่สน def อยู่แล้วนะครับ ใส่ไปก็ไม่มีผลอะไรนะ เพราะงั้นใส่เป็นเลือดไปจะดีกว่านะครับ แต่ผมก็ใส่เลือดเท่าที่ผมมีแล้วนะครับ มันก็เต็มที่แล้วนะครับ ได้เท่านี้แหละนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ใครได้มีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ แต่ขอด้วยความสุภาพนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ไปแล้ว สวัสดีครับผม